มานะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ พิกัดต่อมาเราไปดูเรื่องของการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนนะคะ พิกัดนี้รายงานจากคุณทองแสงชัยแก้วค่ะ เขาอยู่ในเครือข่ายกิ่งก้านใบ Learn Space นะคะ และภาพกิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นการเปิดพื้นที่เรียนรู้ชื่อว่าวัยรุ่นหมุนโลก หัวใจเขาบอกว่ากิจกรรมนี้จะรับมือปัญหาสุขภาพจิต ซึ่งตอนนี้น้องๆ คนรุ่นใหม่หลายคนเผชิญกับเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชม มีการเรียนรู้เรื่องการสื่อสารสร้างสรรค์ใน สี่ พื้นที่ทั้งกำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก และที่อุตรดิตถ์ด้วยค่ะ นอกเหนือจากกิจกรรมที่น้องๆ ได้ไปรวมตัวกันแบบนี้ เขาก็เก็บเกี่ยวความรู้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้จัดกิจกรรมใหม่ๆในชุมชนของน้องๆด้วยค่ะ
วันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับรับมือสุขภาพจิตวัยรุ่นวันที่สองนะครับเป็นเรื่องของการก่อการนักสร้างสรรค์พลเมืองรุ่นใหม่ชวนเยาวชนมาทำเรื่องไอเดียสร้างสรรค์พัฒนาโครงการของตัวเองเนาะเพื่อที่จะทำให้โครงการที่เสนอไอเดียเข้ามาตอนแรกเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำงานกับกลุ่มเป้าหมายได้ การสื่อสารนะครับทำเรื่องวิธีคิดการสื่อสารให้กับเยาวชนเพื่อที่จะ ได้สื่อสารเรื่องราวของตัวเองนะครับในพื้นที่ในช่วงของการไปทำงานด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เยาวชนนะครับก็จะไปทำปฏิบัติการไปสร้างปฏิบัติการในพื้นที่เป็นระยะเวลาโดยเฉลี่ยแล้วก็หกเดือนนะครับ
ก็จะนำกระบวนการที่ได้เรียนรู้จากค่ายนี้ไปบอกให้เขาแล้วครับ แล้วก็ให้เขาได้ลองปฏิบัติ เขาสามารถมั่นใจในตัวเองได้ไม่ว่าเขาจะบุคลิกภาพหรือว่ามีสถานการณ์แบบไหนเขาสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาได้อย่างมีเสรีภาพครับภายภายใต้ความถูกต้องแล้วก็เหมาะสมครับ
พื้นที่สร้างสรรค์มีหลายรูปแบบนะคะ อีกจุด